สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาแบ่งปันนะครับ การปลดรหัสหน้าจอ Samsung A สามสิบ แล้วก็การ bypass หรือการปลด Gmail โดยใช้ Unlock Tool นะครับ Samsung ทุกๆ ตัวนะครับ เราจะ Hard Reset หรือปลดหน้าจอโดยใช้มือนะครับ ไม่ต้องใช้เครื่องนะครับ ก็เป็นงานสดๆ รับมาจากลูกค้านะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาปลดรหัสหน้าจอกันนะครับ ก็กดเพิ่มเสียงกับลดเสียงพร้อมกันนะครับ อ่าสักครู่นะครับ ให้มันดับนะครับ ให้ดับสนิทนะครับสักสองสามวินะครับ แล้วก็ปล่อยแล้วมากดเพิ่มเสียงนะครับ แล้วก็มาเพิ่มเสียงข้างบนแบบนี้นะครับนี่โลโก้ขึ้นแล้วนะครับรอสักครู่หนึ่งนะครับ อ่ามาแล้ว แล้วก็ทำการนะครับกด Wipe Data นะครับ เลื่อนลงมาหาคำว่า Data Factory Reset ตัวนี้นะครับ แล้วกดเข้าไปเลยปั๊บเนี่ยแล้วกดเลื่อนลงมานะครับ แล้ว Reset เลยนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เครื่องกำลังทำการ Hard Reset อยู่ โอเค ผมมาหน้านี้นะครับ ก็ทำการบูตเครื่องได้เลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะข้ามขั้นตอนตรงนี้ไปนะครับ ครับ ตอนนี้ก็นะครับ เครื่องถูกเปิดขึ้นมาแล้วนะครับ เสียงอาจจะน้อยๆหน่อยนะครับ เห็นไหมฮะ ก็ตอนนี้ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะใช้ Unlock Tool ในการปลดรหัส Gmail นะครับ ก็คือมาที่คำว่า Samsung เลยนะครับ และพิมพ์คำว่าไอ้เพิ่งพิมพ์นะฮะ ให้เรามาเช็คตรงนี้ก่อนนะครับ มาตรง Emergency เห็นไหมฮะ กดเข้าไปเลยนะครับ ตรง Emergency นะครับ อาจจะไม่ค่อยชัดนิดหนึ่งนะครับ กดดอกจันสี่เหลี่ยมศูนย์ดอกจันสี่เหลี่ยมนะครับ ดูให้ดีนะครับ อ่า ถ้าขึ้นหน้าตาแบบนี้แสดงว่าเรามีโอกาสผ่านสูงมากนะครับ นะฮะ เราสามารถใช้ตัวฟังก์ชันตัว Frp สีเขียวๆ เห็นไหมครับ เนี่ย remove Frp สองพันยี่สิบสาม ได้อย่างสบายเลยนะครับ โอเค นะครับ ผมก็จะย้อนกลับไปคืนก่อนนะครับย้อนกลับมาหน้าแรกนะครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับ มาที่โฟกัสที่หนึ่งนะครับ มองเห็นนะครับ อ่าเขียวๆเห็นไหมครับ เนี่ยนะครับ เสียบสายนะครับ ต่อคอมให้เรียบร้อย เสียบสายเข้ามานะครับ เครื่องไม่ต้องปิดนะครับ เป็น Type C อ่า ถ้าคอมพิวเตอร์ของใครมี driver Samsung อยู่นะครับ พอร์ตจะขึ้นแบบนี้ เห็นตัวอย่างไหมครับ นี่แบบนี้ แบบนี้คือมีพอร์ตแล้วนะครับ นี่ มีพอร์ตชัดเจนแล้วนะครับ ถ้าใครไม่ขึ้นพอร์ตแสดงว่า driver ไม่มีนะครับ ตูดชาร์จมีปัญหา สายชาร์จมีปัญหา หลายอย่างนะครับ องค์ประกอบเยอะ ทำยังไงก็ได้ให้ขึ้น driver แบบนี้ ถึงจะสามารถปลดได้ โอเค หลังจากนั้นนะครับ มาทำการคลิกที่ remove Frp เลยนะครับ ปุ่มสีเขียวตรงนี้นะครับ กดปั๊บ กด continue เลยนะครับ มา นะครับ เสร็จปั๊บ มาตรงนี้ครับ เดี๋ยวมันจะขึ้นมา เด้งขึ้นมานะครับ อ่านะครับ นะครับอ่า emergency นะ นะดอกจันสี่เหลี่ยมดอกจันโอ้ยไม่ใช่นะดอกจันสี่เหลี่ยมศูนย์ดอกจันเหลี่ยมแบบนี้ เสร็จปั๊บพอขึ้นมาแบบนี้นะครับเห็นไหมฮะ เราก็มากด method อันที่หนึ่งแบบนี้นะครับปั๊บนะครับดูนะครับ เครื่องกำลังจะอ่านนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับมาแล้วนะครับนี่ โปรแกรมอ่านแล้วนะครับ เครื่องกำลังสแกนนะครับ รอสักครู่ นะครับ นี่ แล้วก็ให้เรามากดที่คอมพิวเตอร์เอ่อที่มือถือนะครับดูนะครับ นี่คำว่าตัวนี้ฮะตัวข้างล่างขวามือ arrow arrow นะครับโอเค arrow นะครับปั๊บ อ่าโอเคกดโอเคก่อนนะครับ อ่ายินยอม อ่า remove Frp โอเค อ่าเรียบร้อยแล้วตอนนี้เครื่องผ่านแล้วนะครับเนี่ยเห็นไหมฮะ นี่ดูที่คอมนะครับเดี๋ยวผมจะโฟกัสดูที่คอมนะครับ เห็นไหมครับที่คอมเห็นไหมครับ นี่ฮะ remove Frp โอเคแล้วเห็นไหมครับตอนนี้หน้าจอก็จะ เครื่องคอมก็จะมือถือก็จะเด้งมาแบบนี้ให้เรากด นะครับตอนนี้จริงๆผ่านแล้วนะครับ เราดึงสายออกได้เลยนะครับดูนะครับ นี่ แล้วก็มา setup ตรง Samsung Wizard อ่าตัวนี้แล้วกัน อ่าโอเค ดูนะครับ มาแล้วนะครับผมนี่ นะครับนี่เรียบร้อยครับ การปลดรหัส Gmail Samsung A สามสิบ โดยใช้ Unlock ทู ครับทุกคนสามารถทำได้ทั้งหญิงทั้งชายลูกเด็กเล็กแดงครับทำได้หมดนะฮะขอบคุณสำหรับการรับชมด้วยนะครับกด ติดตามกด Subscribe ให้ด้วยสวัสดีครับ